ค่ะวันนี้นะคะมีสกุชี่ไม่แท้เข้ามาเพิ่มนะคะสงสัยใช่ไหมทำไมห้องรกแบบแย่มาก ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ห้องพ่อนะคะ ก็มาเปิดแอร์นั่งเล่นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสกุชี่ไม่แท้ที่เข้ามาใหม่กันเลยค่ะนี่เลย อันนี้เราเอามาจัดใส่กล่องค่ะ แล้วก็มีอีกอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เราจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ที่ชื่อคลิปนี้เลยนะคะ ใครสนใจก็ add ไลน์มาได้เลยนะคะ งดส่งเกมนะคะ แล้วก็ขอให้สั่งจริงค่ะ พร้อมโอนค่อยสั่งรับธนาคารกสิกรกับกรุงไทยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทีละชิ้นทีละราคากันเลยนะคะ สำหรับของแถมของล็อตนี้นะคะ ก็จะมีเป็นนี่เลยค่ะ นี่เลยอุ้ย นี่เลยนะคะ เป็นลูกอม Hello Kitty ค่ะ เป็นลิขสิทธิ์แท้ของ Sanrio เลยนะคะ นี่ นี่นะคะ ก็จะมีหลายแบบเลยนะคะ เราจะแถมให้สำหรับออเดอร์ที่ซื้อตอนล็อตนี้นะคะ มีหลายแบบเลยนะนี่ น่ารักมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวสกุชี่กันเลยนะคะ ราคา ยี่สิบ บาทก็จะอยู่ในกล่องนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อย่างแรกก็จะมีเป็น เออซาลาเปานะคะ เป็นซาลาเปานะคะ ไซส์มินินะ อันนี้คือมันน่ารักแนะนำแล้วก็นิ่ม slow ด้วยนะคะนี่ ราคาชิ้นละ ยี่สิบ บาทนะคะ อย่างต่อไปก็จะมีเป็น bun ค่ะ จะมีเป็น bun แบบนี้นะคะ slow มาก ชิ้นละ ยี่สิบ บาทมาแค่ชิ้นเดียวนะคะ อย่างต่อไปจะมีเป็นนี่เลย เป็นเกี๊ยวซ่านะคะ อันนี้น่ารักมากๆเลย ด้านหลังนะคะ นุ่ม slow ด้วยนะ ชิ้นละ ยี่สิบ บาทค่ะ อย่างต่อไปจะมีเป็น เป็นแพนด้าค่ะ เป็นไข่นะคะ นี่ เป็นลูกไข่เลยนะคะ ชิ้นละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ อย่างต่อไปจะมีเป็นปังแผ่นนะคะ มีเป็นแบบนี้แล้วก็แบบนี้นะคะ ชิ้นละ ยี่สิบ บาทเหมือนกันค่ะ ถูกมากๆเลยนะคะ อย่างต่อไปก็จะมีเป็นบันหน้าคาวาอิค่ะ หรือว่าบันแก้มแดงนั่นเอง นุ่ม slow มากเลยนะคะ นี่ ราคาชิ้นละ ยี่สิบ บาทค่ะ ก็จะมีเป็นนี่เลย เป็นแมว เป็นบันแมวนะคะ สีชมพูน่ารักมาก ก็จะมีเป็นบันโดนกัดนะคะ เป็นเอ่อตัวปอมปอมปูริน แล้วก็เป็นคาบินะคะ เป็นไส้ช็อกโกแลตนะคะ นี่ พวกนี้นะคะ ราคา ยี่สิบ บาทนะคะ ใครสนใจชิ้นไหนนะคะ ก็ add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดต่างๆได้เลยนะคะ ขอคนที่พร้อมโอนจริงๆแล้วค่อยสั่งค่ะ เพราะว่ากรณีจองเราก็ไม่โอนหายไปเลยเยอะมากนะคะ ต่อไปเป็นราคา สี่สิบ บาทนะคะ ก็อย่างแรกนะคะจะมีเป็น นี่เลยค่ะ ไอศครีมโคนค่ะ จะมีเป็นสีชมพูแล้วก็สีเขียวค่ะ มีแพ็กเกจนะคะ นุ่ม slow นะคะ ชิ้นละสี่สิบบาทนะคะ แล้วก็อย่างต่อไปจะมาใหม่เลยค่ะ เป็นเต่าค่ะนี่เลย เป็นมินิเต่าอันนี้คือน่ารักมากๆเลยนะคะ มีสีธรรมดาสีฟ้าแล้วก็สีชมพูนะคะ นุ่ม slow ทุกชิ้นเลยนะคะ นี่นะ เล็กแล้วก็น่ารักพกพาได้ง่ายด้วยนะคะ ค่ะ อย่างต่อไป เดี๋ยวเดี๋ยวปิดกล่องก่อน อุ๊ย โอ้ย ปิดไม่ได้ อย่างต่อไปนะคะ ก็จะมีเป็นปังเนยสดค่ะ อันนี้ติดจองหลายชิ้นแล้วนะคะ มาแค่สองชิ้นเท่านั้นนะคะ นุ่ม slow เป็นสิ่งที่แบบเพื่อนๆทุกคนเฝ้ารอกันเลยนะคะ นี่นะคะ รีบมาจับจองกันเลย ราคาชิ้นละสี่สิบบาทเนาะ อย่างต่อไปนะคะจะเป็นบานหน้าเป็ดค่ะ เป็นสีเขียวมีเป็นไซส์ medium นะคะ นุ่ม slow มากๆเลยค่ะ ค่ะต่อไปจะเป็น medium panda bun ค่ะ ตัวนี้นะคะ มาเพิ่มนะคะ คือแบบคนรอมาเยอะมากนะคะ มาทั้งหมดสามชิ้นนะคะ จะมีเป็นหน้าธรรมดาแล้วก็เป็นหน้าแลบลิ้นนะคะ นุ่ม slow นะคะ ราคาชิ้นละสี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ อย่างต่อไปจะมีเป็น bun หน้าหมูนะคะ นี่เลย เป็นตัวผู้หญิงแล้วก็สีชมพูด้วยนะคะ เป็นไซส์ medium นะคะ เนื้อแน่นนุ่ม slow มากๆเลยนะคะ อันนี้แนะนำเลยนะ คือมันน่ารักมากอะแบบน่ารักมากอันนี้ แนะนำจริงๆเลยนะคะ แนะนำจริงๆนะคะ น่ารักมาก ค่ะ ก็สี่สิบบาทอย่างต่อไปนะคะ จะมีเป็นแมวหัวเห็ดค่ะ มาทั้งหมดสามชิ้นนะคะ มีหน้านี้ หน้านี้แล้วก็หน้านี้นะคะ ขายดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ นุ่ม slow ด้วย ชิ้นละสี่สิบบาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นซาลาเปากุเดฮามะค่ะ ตัวนี้ก็หายไปสักช่วงหนึ่งนะคะ นี่เลย อันนี้ก็ขายดีเหมือนกันนะคะ นุ่ม slow เนื้อแน่นแบบฟินมากถ้าได้บีบนะคะ พวกนี้นะคะ ราคาชิ้นละสี่สิบบาทค่ะ อุ้ย หล่นหล่นหล่นค่ะ อย่างต่อไปนะคะ เป็นราคาหกสิบบาทนะคะ ก็จะมีเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นสกุชชี่ water นะคะ มาแค่ มาแค่สามชิ้นเท่านั้นนะคะ เป็นรูปปลานะคะ ตัวนี้คิดว่าน่าจะหายากนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นสกุชชี่น้ำนะ นี่นะคะ จะเป็นรูปปลานะคะ มีสีชมพูแล้วก็สีเหลืองค่ะ จะมีเหมือนตัวเขย่าเขย่าอยู่ข้างในนะคะ เป็นเม็ดๆสวยๆ แล้วก็จะมีเป็น glitter กับเพชรอยู่ข้างในนะคะ บีบได้นะคะ เป็นเหมือนแบบ water water นะคะ นี่ ก็จะเป็นแท็กนะคะ ชิ้นละหกสิบบาทนะคะ อย่างต่อไปก็จะมีเป็น Hello Kitty ค่ะ ตัวนี้เป็นซาลาเปานะคะ มีสีชมพูแล้วก็สีเหลืองค่ะ อันนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ มีเป็นแท็กด้วย นี่มีแท็กด้วยนะคะ เหมือนจริงมาก นุ่ม slow นะคะ คือแบบมันดีอะ ชิ้นละหกสิบบาทเท่านั้นค่ะ อย่างต่อไปนะคะ เป็นราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ ก็จะมีเป็น นี่เลยค่ะ เป็นจัมโบ้แพนด้าบันนะคะ ตัวนี้มาเพิ่มแค่สองชิ้นเท่านั้นนะคะ ตัวนี้แบบเพื่อนเพื่อนขอหามาเยอะ มาก นี่เป็นสีเป็นหน้าแลบลิ้นกับหน้าธรรมดานะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ โอ้โห ใหญ่มาก ค่ะ อย่างต่อไปนะคะ ก็จะมีเป็นนี่เลยค่ะ จัมโบ้บัชบันนะคะ ตัวนี้คิดว่าหายากแล้วนะคะ เพราะว่าแบบไม่ค่อยมีร้านไหนขายนะคะ จะมีเป็นหน้ายิ้มแล้วก็เป็นหน้าเหมือนเอามือไปปิดปากนะคะ นี่ค่ะ นุ่ม slow นะคะ ทั้งสองชิ้นเลยนะคะ ชิ้นละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ อย่างต่อไปนะคะ จะเป็นจัมโบ้ พวกนี้เป็นจัมโบ้หมดเลยนะคะ อย่างต่อไปจะเป็นจัมโบ้แฮมเบอร์เกอร์ bun นะคะ อันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะ ชิ้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ก็อย่างต่อไปจะเป็นจัมโบ้แซนด์วิชค่ะ ตัวนี้คือมาใหม่เลยนะคะ เราก็แนะนำมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันใหญ่มาก ใหญ่แบบอ่ะ เดี๋ยวจะเทียบกับจัมโบ้แฮมเบอร์เกอร์นะคะนี่ ใหญ่กว่าเลย เห็นไหมใหญ่มากๆเลยค่ะ เป็นจัมโบ้แซนด์วิชนะคะ จะมีเป็นไส้ด้วยนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันค่ะ ตัวนี้คือเนื้อแน่นนุ่ม slow แล้วก็ชิ้นใหญ่มากอะ่ะ ไม่ เราไม่เคยเห็นมีใครขายใหญ่เท่านี้เลยนะคะเนี่ย นี่ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ อย่างต่อไปก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นมัฟฟินนะคะนี่ จะมีตัวแพ็กเกจให้นะคะ เป็นแพ็กเกจแบบนี้ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่ยังไม่ได้ใส่แพ็กเกจกันก่อนเลยนะคะ จะให้ดูรายละเอียดเนาะ จะเป็นเหมือนคัพเค้กค่ะ เป็นมัฟฟินนะคะ นี่รายละเอียดเหมือนจริงมากๆเลยนะคะ แล้วก็นุ่ม slow มากค่ะ ก็เดี๋ยวจะใส่แพ็กเกจให้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่เราใส่แพ็กเกจแล้วนะคะ เป็นมัฟฟินนะ ก็จะดูดีมีราคา นุ่มแล้วก็ slow ด้วยนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ นี่น่ารักมากๆเลยนะคะ อย่างต่อไปเป็นราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ก็จะมีเป็นตัวนี้เลย ขนมปังยาวหรือว่าขนมปังยักษ์หรือว่าขนมปังฝรั่งเศส ทำไมชื่อมันเยอะจัง นี่นะคะ มาแล้วนะคะ ตัวนี้คือเพื่อนๆขอมาเยอะมาก แบบโอ้โห คนอยากได้เยอะมากเลย นี่นะคะ นุ่ม slow ด้วยนะ คือมัน slow มากเลยนะอันนี้ เดี๋ยวจะบีบให้ดูนะคะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท มาแค่สองชิ้นเท่านั้นนะคะ รีบมาจับจองกันเลย ใหญ่ด้วย ค่ะ สกุชชี่ไม่แท้ล็อตใหม่ก็มีประมาณนี้นะคะ ใครสนใจก็ add ไลน์ตรงชื่อคลิปนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ แล้วก็ อย่าลืมมาเอาของแถมกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย